เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Specimen Zero เนี่ยก็เป็นเกม แนวสยองขวัญอีกแล้วเนี่ย
ครับ
นะวันนี้เราก็อยู่กับน้องแบ็กกี้เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราจะมาล่าท้าผีกันนะครับนะ ความจริงมันไม่ใช่ผีหรอก
ครับ
มันเป็นแค่สิ่งสยองขวัญไง นะ ก็มันมีกุญแจด้วย
ไปไหนอ่ะ
มีกุญแจ
ไม่ได้คือมึงบอกกูก่อนว่ากูต้องทำอะไรบ้าง
เก็บยังไงอ่ะ ก็ภารกิจของเราก็คือ โอ้เชี่ย มึงก็อย่ามาใกล้กู นี่มึงเห็นชุดเราไหม
<laughs>
มึงเห็นชุดเราไหม เหมือนชุดคนป่วยในโรงพยาบาลไงเราต้องหาทางหนีออกไป
เออ
เก็บปะเดี๋ยวเราต้องรีบออกไป
ต่อเอ้ยมันดูกล้องได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่เราสามารถดูได้ว่าตอนนี้สัตว์ประหลาดหรือว่าผีที่เราต้องหนีมันอยู่ตรงไหน ไปก๊อฟเราต้องออกไปเอา
เออปอน
อะไรวะ
มันเปิดประตูไงวะ
ไอ้เหี้ยทำไมกูติดอ่ะ
ปอนกูเปิดประตูไม่ได้อ่ะ
โอเค นี่เปิดทางนี้ เปิดทางนี้
อ้าวเหรอ
โอ้ไปเลยครับไปเลย ไปเลย
มึงไปดิ มึงไปดิ
โอเค เกมนี้มันก็จะมีแบบระดับนะแต่ว่าพวกผมก็คือเอาเรื่องระดับ hard มานะผมพวกความเมามันจะมีแบบยากกว่านี้อีกนะมันจะมีโคตร
เอ้ย
hard แล้วตัวเกมก็จะมีแบบให้แอบด้วยนะก็
มีคนหา
นี่มาตรงเตียงถ้าแบบมึงโดนผีไล่มามันก็แค่แบบมากดตรงเตียงเว้ย แล้วมันก็จะมาแอบใต้เตียงอย่างนี้ นี่
อ๋อ
เอาละอ๋อ
อ๋อไอ้ดีเอ้ยนี่กูเจออะไรด้วย
ประมาณนี้ เก็บไว้เก็บให้หมดเลยเว้ยมีอะไรเก็บให้หมดเลยโอ้เหี้ยมึงจะทำอะไรเสียงดังดิ
กูตกใจ
โอ้
กูไม่รู้
เราสามารถใช้ไฟฉายได้ด้วยนะโอเคเราต้องหาทางออกดิ ดูกล้องวงจรด้วยเฮ้ยตอนนี้มึงดูแคมหนึ่งดิแคมหนึ่ง มันมีตัวอะไรอยู่ด้วย
แกมเลย
เราต้องไปทางไหนวะ
ไม่เห็น
มันไปไหนอะ เนี่ยอยู่แคมหนึ่งนะมึงเห็นไหมนะ
กูยัง
ตัวอะไรดึกดึกดื้ออะ
ไม่เห็น
โอเคครับตอนนี้เราต้องรีบไปโอ้โห
คือ
ข้างหน้ามีอะไรอะก๊อฟ
กูกระป๋องกูกระป๋องกู
ข้างหน้ามี
กระป๋องกระป๋องกูโยน
ข้างหน้ามีโอ้ ข้างหน้ามีตัวอะไรสักอย่างมึงเห็นไหมนะ มันจะมาหาเราแล้ว
ไม่มี
โอ้นี่อะไรอะ
ว้าย
โอ้ยเหี้ยไปแล้วแอบแอบแอบไปแอบหนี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  หนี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 
ไปไหน
ห้องนี้ห้องนี้กูไม่รู้โอ้ปีล็อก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 
ไปไหน ล็อก
โอ้
ล็อกไอ้สัตว์ล็อก
ทางนี้ทางนี้เราต้องแอบ
ปอนล็อกเกอร์
มันคงไม่ตามเรามั้ง
ไม่ได้ มัน
ไม่ตามไม่ตาม
ไม่ปามันไม่มามันไม่มา
ไม่น่ากลัวขนาดนั้น
ไม่มาไม่มา
เราแค่ต้องหาที่ไป
ไม่น่ากลัว
โอ้หรือว่าเราจะย้อนสอน
มึงแค่ต้องมาหากูก่อน พอมึงอยู่ไหน
มึงเปิดไฟฉายยัง
ไอ้เหี้ยตกใจ
เปิดไฟฉายได้นะ เราต้องออกไปก็เราต้องออกไป
เราควรจะวิ่งสวนไปเลยดีวะ
ไม่
ปอสไอ้เหี้ยมันยังอยู่
โอ้เราต้องหาอะไร เคลี้ยงใส่มันไหมล่ะ ไม่มีอะไรเลย
ของเหรอ
ไม่รู้เอ้ยมึงไปไหนแล้วนี่อ่ะ ไอ้ก็
ปอนตรงนี้มีสามห้องเลยเหี้ยห้องน้ำ
รอกูด้วย ปิดประตูด้วยดิ เดี๋ยวมันมา
ไม่มาหรอกเชื่อกูดิ
โอ้ ไอ้นี่มันเข็มฉีดยาเหรอ แล้วเราจะเอา
เอ้ยมี
แล้วเราจะใช้ของไงวะ
ฮิวเลือดด้วย
แล้วเราใช้ของไง
ดู นั่นหนีใช้ของไงวะ
งงงงงไปเราไปเถอะ ว่ากูว่าเราต้
ถ้าวิ่งมึงหามากเลย
องวิ่งสวนมันไปว่ะวิ่งสวนไปเลย
เฮ้ยปอนมันไปแล้ว
เกมไปแล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ย่อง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  โอ้เราดูกล้องได้ไงก๊อฟ ไปแล้วมันไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไม่มีอะไรเร็ว เราคิดเอง
มีอะไร
โอ้ห้องนี้ เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วมันหนีเราไปแล้ว
กูไม่ดูกูปิดประตูไว้ก่อนเฮียอันตราย สังคมสมัยนี้ เฮ้ย
ไม่ได้เข็มฉีดยาไป
เฮ้ย ไอ้ก๊อฟ กูโดนแล้ว อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่ไหนนี่ ไอ้ก๊อฟแล้วกูอยู่ไหนอ่ะ
กูตายแล้วอ่ะ
กูตายแล้วอ๋อเรากลับมาห้องเดิมเหรอ ก๊อฟ
แล้วสามคืออะไรวะ เลขสามคืออะไรวะปอน
เฮ้ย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 มันมาหากูมันหา สอง
เหมือนมึง
อ๋อหรือว่ามันเป็นชีวิตเราวะ3 2 1ไง
ชีวิตเราเหลือน้อยขนาดนั้น
ไอ้เหี้ยกูเหลือ2แล้วเหรอ อ๋อไอ้ก๊อฟเสียงต๊อกต๊อกนั่น
ปอน กูอยู่ใต้เตียงบอล ปอน กูอยู่ใต้เตียง
ไอ้เหี้ยก๊อฟทำไมมันตามหาเราเร็วจังวะ
ไม่รู้
โอ้แอบใต้เตียงเลยเหี้ยมาแล้วมาแล้วมันตอกตอกตอกมาแล้ว มาแล้วไอ้เหี้ยไอ้ก๊อฟ มึงอยู่ไหน
อยู่ใต้เตียง
ไอ้เหี้ยกูก็อยู่ใต้เตียง โอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว
น่าจะอยู่คนละห้องกับกูแหละ
มันมาแล้วมันมาแล้วอย่าเห็นกู ขอร้องละ ขอร้อง ไอ้เหี้ยแล้วมันมาหยุดตรงที่กู โอ้ โอ้โอ้มันไปแล้วโอ้ ต้องดูแคมต้องดูแคมก๊อฟ
โอ้ไป
โอ้มันอยู่ไหนแล้ววะ ไอ้เหี้ยเราแบบ ไอ้เหี้ยอยู่ไหนนะ กูออกไปได้ยังนี่
ปอมึงอยู่ไหน
กูไม่รู้
ปอมึงอยู่ไหน
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน กูจะออกไปละ
ปอมึงอยู่ไหนอะ
กูไปแล้วเหี้ยกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วจ้าโอ้ยเหี้ยตรงนี้แกมี ไอ้เหี้ยแบ็คไอ้เหี้ย มึงตายอีกแล้วเหรอโอ้เหี้ยกูโอ้ประตูล็อก
กูอยู่ใต้เตียง
ประตู โอ้ยประตูล็อกเก็บของเก็บของเก็บสักอย่างไอ้เหี้ยที่ตู้โอ้ประตูนี่เปิดได้ไหมโอ้เปิดได้กูไปแล้วไอ้เหี้ยปิดประตูมันมาแล้วมันไล่กูมาติด
กูอยู่ใต้เตียง
ไอ้เหี้ยแล้วกู โดนอีกแล้วก๊อฟกูด่า
กูอยู่ใต้เตียงกูไม่กล้าไปไหนเลยเฮียกูไม่กล้าไปไหน
เฮียก็กูตาย กูตาย
เฮียอยู่หน้าประตูอยู่หน้าประตูอยู่หน้าประตู
Game over เอ้ยกูลุกขึ้นมาอีกแล้ว เอ้ยที่เดิมเลยเนี่ย ที่เดิมเลย เนี่ย
ที่เดิม
เก็บรอบนี้เรามาอีกรอบเนี่ย รอบนี้ขออนุญาตปรับเป็น normal เลยกันเนี่ย <laughs> รู้สึก hard จะไปไม่รอดเนี่ยในห้องน้ำมีอะไรไหม
ไม่รอดจริง
ไม่มี ถ้ามีขี้นี่ฮาเลย
มาถึงก็เจอเลย
ไปก็ไป รอบนี้เราต้องเดินสวน เราต้องไปสวน ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไปเลยก็ดูแคมด้วยไอ้เหี้ย
ไม่รู้อ่ะ
ไปเลยไปเลยทาง
เฮ้ยเหี้ยตกใจสัตว์
สะดวกทางสะดวกไปเลยก๊อฟ ห้องนี้มีอะไรเอ่ย
ไปดิไป
ห้องนี้ก็มีเตียงฮะ
อ้าวจะปิดสิมึงจะปิดกับเหี้ยอะไรอะไรปอน
เออมึงเข้ามาดิ
มึงอย่าปิด
<laughs> มึงเข้ามาแล้วแบบมึงก็ปิดประตูด้วยนะเออเดี๋ยวมันถ้ามึงได้ยินเสียงต๊อกต๊อกมึงวิ่งเข้าอันนี้เลยนะ เข้าเตียงเลยนะอันนี้อะไรอ่ะ เก็บไม่ได้นะอ๋ออย่าบังจะปิดตะไบเรา
ปอน
โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยการเข้าไปอยู่ในใต้เตียงนี้ <laughs> มึงจุ่มลงไปเลย
กูยอม
ไอ้เหี้ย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 ครบมันมาแล้ว กูได้ยินเสียง ปิดไฟก่อน โอ้ยเหี้ยมึงอย่าโยน อ๋อไอ้ที่โยน
พอกูได้ยินเสียงตัวเหี้ยอะไรเดินมา
กูรู้แล้ว เราโยนให้แบบมันเดินไปทางนั้นไงเพราะว่าจากที่กูสังเกตนะพวกนี้มันจะตาไม่ค่อยมีไม่มีตาเว้ย ต้องโยนหลอกล่อ
ฟังเสียงเอามันฟังเสียงเอา
โอ้โหเหี้ยอยู่หน้าประตูสองตัวเลย
กูได้ยินเสียง
มึงดูแคมหนึ่งดิ
มันแบบ โอ้โหสองตัว
ไปเลยก็ไปเลยไม่มีแล้ว
ดึบดึบอยู่มันดึบดึบอยู่
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไปเร็วไป โอ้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 มาอีกแล้ว ดูแคมก่อนดูแคมก่อนมันเดินย้อนมามันเดินย้อนมา
มันต้องกลับมาแล้วกูเปิดประตูไว้ไอ้ปอน
ไอ้เหี้ยมันวกเวียน ไอ้เหี้ยนี่ ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
มันเข้ามาไม่ได้มันเข้ามาไม่ได้
ใช่เหรอ มันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาห่างห้องมึง
ปอนมันเข้ามาได้
ใช่กูเห็น มันเข้ามา
มันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกู
มันเข้ามาห้องมึง
มันไม่เห็นกู
มันอยู่ใต้เตียงเอามันออกมาแล้วลงไปแล้ว ต้องย่องต้อง
ปอนมึงดูกล้องกันหน่อยกูจะปิดประตู
มันเดินได้มาแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงทำอะไรมึงทำอะไร ปอนมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ เหี้ยเสียงต๊อกต๊อกมาแล้วไอ้ตัวนี้น่ากลัว
ไอ้ปอนมาแล้วตัวใหญ่มาแล้วปอนตัวใหญ่มามันไปหามึง
นิ่งไว้นิ่งไว้
ปอนมันเลี้ยวเข้าห้องมึงไอ้ปอน
กูรู้ นิ่งไว้
มันเลี้ยวเข้าห้องมึง
นิ่งไว้
วิ่ง นิ่งไม่ไหวมันวิ่งเข้าไปหามึงแล้วปอน
มันฟังเสียงกูอยู่ โอ้โหมีการคำราม โอ้ย
มันอยู่หน้ามึงบ้าเปิดไฟดิ
ไอ้เหี้ยกูเปิดก็เหี้ยแล้ว โอ้โอ้
มันอยู่ไหนอะไปยังมันออกไปยัง
มันไปหามึงแล้ว โอ้
อย่านะไอสัตว์ อย่านะ
เหี้ยเอ้ยทางรอดอ่ะ
อย่านะ
ไอ้เหี้ยแล้วมันมาวกวนเวียน
ไอ้เหี้ยมันเปิดประตูได้
ไอ้เหี้ยมึงดูแคมหนึ่งดิไอ้เหี้ยมึงก็อยู่ข้างหน้าห้องกูอย่างเดียวเลย
กูจะไปไหนกันได้วะ
ไอ้เหี้ยก็มึงมาห้องกูไหม
พอเราวิ่งกลับไปทางหนึ่งดีไหม เราวิ่งกลับไปทางหนึ่งดีกว่าวะ
เออมึงมาห้องกูแล้วออกทางห้องกูดีกว่าไหมไอ้เหี้ยแล้วไอ้ตัวนี้มันอยู่ข้างหน้าอยู่ในห้องกูเลย ไอ้มันอยู่ข้างหน้าเลย มันอยู่กับมึงไอ้ก๊อฟ ไอ้ตัวดึกดีมันอยู่กับมึง
ปอนมันกลับมา
ไอ้เหี้ยดิ
ปอนมันกลับมาไอ้ปอนปอนตัวใหญ่
เหี้ยไม่ต้องไปโอ้โหเหี้ยไม่ให้กูไปไหนเลยเหรอ
ตัวใหญ่
โอ้ยตกใจ
อ๋อ ตัวเบลอเลยไอ้เหี้ยกูกลัวจะกดผิดมากระหว่างกล้องกับออกเตียงเนี่ย
จังหวะนี้แหละกอล์ฟจังหวะนี้เลยไปเลยไป ไปเลยไปเร็ว ต้องไปเร็ว
ไปไหน
ไปเร็วกูไปเร็ว
ไปไหนอ่ะ
กูวิ่งเร็วโอ้
มึงไปไหนมึงไปไหน
โอ้ ว้า
โอ้ยอุ้ยไอ้ปอนเอือ
ไม่รอด สาม ไอ้เอ้ย
ถ้าเราไม่วิ่งเราอาจจะรอดก็ได้นะเมื่อกี้
ไม่เราต้องค่อยๆย่องไอ้เหี้ยแต่ตอนนี้กูต้องอยู่ใต้เตียง ไอ้ก๊อฟมาใต้เตียงแล้ว
โอ้โห
ก็มาใต้เตียง เอ้ยไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
มันไปไม่ได้มันซ่อนได้คนเดียว
ไปเราต้องรีบไป เปิดประตูดิ ประตู
ไปดิ
โอ้มาทางนี้ก๊อฟมาทางนี้
เฮ้ยปอนมันอยู่แคมป์หนึ่งปอนมันอยู่แคมป์หนึ่ง
แคมหนึ่งต้องไปทางไหนวะ แคมหนึ่งอยู่ฝั่งมึง
ไอ้เหี้ยปอนดึบดึบไอ้ปอนดึบดึบปอนดึบดึบมา
อ๋อ
ทางนี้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 รอดทางนี้รอด
ใช้กุญแจไงอะ ใช้กุญแจไง
ปอนทางนี้รอดเชื่อกู
ไหนวะอยู่ตรงไหนแล้วโอ้ ไปเลยไปเลยไปเลย ใช่เหรอ
เออเชื่อกูดิเอ้ยไอ้เหี้ยมึงป่าทำไมเล่า
กูไม่ได้ปัง ไอ้เหี้ยนี่ห้องปิดึ
ม งป่า
ไอ้ก๊อฟห้องปิด ก๊อฟเราต้องย่องไปว่ะ เอาแล้วมันหายไปไหนกันหมด
ไปไหนเนี่ย
ต้องย่อง ย่องมาก๊อฟข้างหน้านี่เต็มเลย กูสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
ปิดประตูทำไม
ออกไปอะครับออกไปห้องตายห้องปิดตาย อันนี้อะไรอะอยู่ที่ไหนอะ ไอ้ที่มันไปไหนกันหมดวะ
กูอยู่ในห้องเดิมเมื่อกี้
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟมานี่ เร็ว
ย่องเหรออันนี้คือสเตลเหรอ
สติล
ปอนกูได้ยินเสียง
เออ มึงไม่ปิดประตูเลยวะ โอ้ ข้างหน้า กูโยนไปแล้วกูโยนไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
กูโยนหลอกล่อกูโยนหลอกล่อ
เสียงอะไรปอน
ไอ้ก๊อฟห้องนี้ไม่ปลอดภัย ตามกูมา
นี่มึงจะไปห้องไหน
อีมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ไอ้เหี้ยห้องนี้ไม่มีอะไรหลบ
เฮ้ยเปิดให้กูด้วย
ไม่มีอะไรหลบไอ้ก๊อฟอย่าเดินอย่าเดินนั่งนั่ง เฮ้ย
เดี๋ยวว้าย
เรียบร้อยจบแล้ว <laughs> จบแล้ว มึงโดนไหม
โดนดิรอยเหี้ยเลย
ไอ้เย้ย เหลือ2ชีวิตเอาไงอ่ะ โอ้โอ้เสียงคำราม ก๊อฟมึงอยู่ไหน
ของมึงอยู่ไหนอะมึงไปเกิดไหนอะ
กูไม่รู้ ไอ้เหี้ย
มึงเกิดคนละที่กับกูเหรอ
ใช่ กูอยู่ไหนตอนนี้
กูเกิดในห้องที่เราเกิดเมื่อกี้เนี่ย
กูก็เกิดห้องแรกเลย ไอ้ เหี้ยนี่ล็อกประตูกุญแจ ก๊อฟเร็วๆโอ้เหี้ยวิ่งวับข้างหน้า วิ่งวับข้างหน้าเลยเยอะ ไอ้ก๊อฟ มึงไปไหน
ตอนมันวงเวียนอยู่แคมป์หนึ่ง
โอ้ห้องนี้เปิดได้ขอบคุณครับ ตอนนี้กูอยู่ห้องสักห้องหนึ่ง แบบเราต้องเงียบจริงๆอ่ะเวลาเจอมันอ่ะต้องเงียบจัดอ่ะ อันนี้แหละเทียนเนอะ เทียนทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
ปอนมึงอยู่ตรงไหนอะ
กู ไม่อาจบอกได้ <laughs> กูไม่อาจบอกได้ มันไม่มีแผนที่ให้วะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาแล้ว
ไม่มีเฮีย
เหี้ยมาแล้ว
เฮ้ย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 กูเจอ
อย่านะอย่านะ อย่านะ อย่านะอย่าเข้ามาเด้อ
อย่า
เปิดผมไปเถอะ
ไม่เอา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 
เหี้ย
ไม่เอาเฮียไม่เอาไม่เอา
กูมีลูกมีเมีย
กู
ก๊อฟมึงอยู่ไหน
กลัวห้องไหนที่มันปิดประตูแล้วมีเตียงอยู่ห้องนั้นมีกู
ไอ้เหี้ยที่เรายังไม่ไปที่ไหนเลย
กูจะไปตรงไหนได้วะเหี้ยไปตรงไหนก็เจอแม่งดักอยู่เนี่ย
ต้องสตีล
กูเดินทั่วแล้วกูหามึงไม่เจอเลยปอนไอ้เหี้ย
เอ้า ไอ้เหี้ยมัน
มึงหลบอยู่เหรอ
ไม่ มันไปตามกระป๋องปลายามันตามกู มันไปตามกระป๋อง
อยู่ไหน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
แป๊บนึง กูกำลังหาสิ่งนั้นอยู่ เปิดประตูโอ้โอ้โอ้เหี้ย
อยู่ไหน
มันมาเลยกูไม่เป็นไร มาเลยเปิดประตูนะ
กูหามึงไม่เจอเพื่อน
ได้โปรดได้โปรดอย่า ขอร้องล่ะ
มึงอยู่ในห้องแคมป์หนึ่งเหรอปอน
ขอร้องล่ะ ไม่ มึงอยู่ไหนนี่ ไอ้เหี้ยกูรอดละ เหมือนมันไม่เห็นกูนะ
กูก็ไม่เห็นมึง
มึงอยู่ตรงไหนเนี่ยกูไม่เห็นมึงเหมือนกัน
นั่นดิ
เดี๋ยวนะก๊อฟตอนนี้เราแบบ ขอให้รอดก่อน
เฮ้ยมันอยู่ตรงกล้องแคมหนึ่งตัวใหญ่มันอยู่ตรงกล้องแคมหนึ่ง
ใช่กูอยู่ตรงแคมหนึ่งอยู่ กู stealth อยู่มึง
ในห้องอะเหรอ
มึงดูกล้องดิ กูกำลัง stealth อยู่ กำลัง stealth อยู่
ให้กูไปหาไปที่แคมหนึ่ง
ไอ้โอ้กูเจอมึงแล้วก็โอ้ยคิดถึงจังเลยโอ้ อีห้องแถวนี้ไม่ปลอดภัยอีก๊อฟห้องแถวนี้ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยโอ้ยแยกตีกู กูอยากจะบอกว่า ตีนเต็มเลยจ้า
มันมาปอนตัวใหญ่มาก
เงียบไว้เงียบไว้ เราต้องรอดเว้ย
มันหายใจใส่
เราต้องหาทางขึ้นแคมสองมึงเข้าใจไหม คิดว่านะ
หาทางออกจากเตียงเหี้ยนี่ให้ได้ก่อน
โอ้เหี้ยทั้งตัวเล็กตัวใหญ่
เดี๋ยวจุลมุนวุ่นวายเหี้ย ปอน
ว่า
วิ่งมาห้องกูแล้ววิ่งออกซ้ายไปวิ่งมาห้องกูแล้ววิ่งออกซ้าย
โอเคไป ไปเลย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 ดิไปเลย กูไปแล้วเหี้ยกูไปแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปเลยไปยาวๆไปยาวๆ
ไปเร็ว
ไปยาวๆเลยโอ้ก๊อฟเหมือนเราจะรอดนะ
ไปเยอะๆ
เหมือนเราจะรอด
ขวาขวากันขวาเดี๋ยวเจอทางเลี้ยวใหญ่เราหันขวา
ขวาขวา โอเคโอเค
มีขวาปะมีไม่มีทางเลี้ยวทางตันเหี้ยไปได้ทางซ้ายทางเดียว
ไม่มี เอาก็เชียร์ละไงทางนี้ โอ้นี่เลยทางรอด
ยิบหายแล้ว
ทางรอดเอ้ยประตูใหญ่อ้าประตูปิด โอ้ยตัวบาเล่ม
มา
ตัวบาเล่ม อ้า ทางตัน เอียกูลาก่อนก็ ไม่หรอกนะ อย่า
กูรอดกูกลับมาในห้องเอแคม
จบแล้ว
กูกลับมาในห้องเอแคมมาเพื่อนกูรอด
อ๋อกูยังเหลือชีวิตหนึ่งเหรอ กับ ครั้งนี้แหละ ฉันนะ
กูอยู่ห้องเอแคมกูอยู่ห้องเอแคมกูอยู่ห้องเอแคม
ไหนวะ อยู่ห้องไหน
เอแคมเอแคมห้องเอแคมอ่ะ ห้องที่เราแคมป์กันยาวๆแล้วไปไหนไม่ได้ไอ้เหี้ย
อ๋อกูจำมันขึ้นใจ เราจะไม่อยู่ที่เดิมก๊อฟ โอ้ยที่เดิมเลยตัวเดิมเลยครับ
อยากจะหนีไปให้ไกลแต่ไม่ว่าจะทำ
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับเกมนี้เนี่ย Specimen Zero เนี่ยใครที่อยากจะเล่นนะอยากเล่นกับเพื่อนก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับตอนนี้ก็ยังเป็น beta อยู่นะครับยังเปิดให้ทดลองนะยังไม่ใช่ตัวเต็มนะเกมก็สนุกดีนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะครับค่อนข้างเล่นยากเลยเนี่ยผมแล้วก็ค่อนข้างหลอน
ไม่รู้ว่ามันสามารถเดินไปที่อื่นได้ไหมเพราะว่ากูไปที่ไหนไม่ได้เลยนอกจากไอ้ห้องเหี้ยนั้น
<laughs> ไอ้เหี้ยคือแบบโยเยะโยเยะไปหมดเนี่ย